สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะ DJI Product Specialist จาก DJI สาขา Fashion Island นะคะ Coaching This Week วันนี้นะคะ อุ้มจะมาสอนวิธีการนำไฟล์เสียงออกจาก DJI Mic 3 ค่ะ ซึ่ง DJI Mic 3 นะคะ มีความจำที่ built in มาให้ 32 กิกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีวิธีการและก็ขั้นตอนยังไงไปชมกันเลยค่ะ และสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เรามาทำการบันทึกเสียงใส่ DJI Mic 3 กันก่อนนะคะ เปิดเครื่องค่ะ กดปุ่มสีส้มนะคะ ค้างไว้ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ กดปุ่มสีส้มอีกครั้งหนึ่ง ให้ไฟสีแดงฝั่งนี้นะคะขึ้น แล้วก็เราก็ทำการบันทึกเสียงเข้าไปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ DJI สาขา Fashion Island นะคะ และสำหรับขั้นตอนต่อมานะคะ หลังจากที่เราทำการบันทึกเสียงเข้าไปใน DJI Mic 3 แล้วนะคะ ให้เราใช้ในส่วนของตัว Charging Case ของ DJI Mic 3 นะคะ ใส่ Mic 3 เข้าไปค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ใช้สายที่เขาให้มานะคะ C2C เสียบไปที่ด้านหลังของ Charging Case นะคะ แล้วก็เสียบไปที่โทรศัพท์มือถือของเราค่ะ แล้วก็ขั้นตอนต่อมานะคะ ให้เราเข้าไปที่ไฟล์นะคะ ของโทรศัพท์มือถือของเรา แล้วก็เขาก็จะขึ้นในส่วนของตัว TX ขึ้นมานะคะ ให้เรากดเข้าไปที่ TX ที่เขาขึ้นมา เราสามารถเปลี่ยนชื่อหรือว่าตั้งชื่อได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเจอไฟล์ที่เราบันทึกเสียงเข้าไป ให้เราทำการดาวน์โหลดได้เลยค่ะ และต่อมาค่ะ อีกวิธีหนึ่งที่เราต้องการนำไฟล์เสียงออกมาจาก DJI Mic 3 นะคะ นั่นก็คือใช้โทรศัพท์มือถือเข้าไปที่แอป DJI Mimo นะคะ แล้วก็ใช้วิธีการบลูทูธค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เปิดทำการในส่วนของตัวไมค์ของเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เรากดที่ตัวที่เป็นลูกโซ่ตัว pairing ของเรานะคะ จากสีเขียวตัวนี้ให้เรากด pairing ไป 2 ครั้ง เขาก็จะขึ้นเป็นสีฟ้าเพื่อพร้อมรับบลูทูธนะคะ หลังจากนั้นให้เราเข้ามาค้นหาที่ตัวอุปกรณ์นะคะ เขาก็จะขึ้นในส่วนของตัวอุปกรณ์ที่เป็นตัวไมค์ค่ะ ถ้าไม่ขึ้นนะคะ ให้เรากดในส่วนของตัว pairing ค้างไว้ แล้วก็ตัวไมค์ก็จะขึ้นมาแล้วเราก็กด connect ได้เลยค่ะ และหลังจากที่เรากด connect นะคะ เขาจะให้เรากดปุ่ม pairing ครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันค่ะ เราก็กดยืนยันตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็กดเข้าร่วมค่ะ และต่อมาค่ะ หลังจากที่เราเชื่อมต่อแบบบลูทูธในแอป DJI Mimo เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานะคะเลื่อนลงมาด้านล่างสุด ก็จะเจอคำว่าไฟล์ดาวน์โหลดนะคะ ให้เรากดเข้าไปค่ะ เขาก็จะขึ้นไฟล์เสียงที่เราบันทึกนะคะ ให้เรากดเลือกไฟล์เสียงที่เราต้องการบันทึก แล้วก็เซฟดาวน์โหลดได้เลยค่ะ